วันนี้อยู่คนเดียวแม่แอนจะไม่อยู่
อ่าอ่าอ่า
หมอม้าเนี่ยวันนี้คือมีธุระค่ะจะไปข้างนอกแล้วนี่ก็เลยแบบวุ่นกับการปั๊มนมเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำแต่งตัวอะไรอีกนะคะเพราะฉะนั้นกายเขาจะต้องดูแลตัวเองหนึ่งวันวันนี้วันนี้กายก็เลยจะใช้ชีวิตหนึ่งวันในบ้านคนเดียวนะคะหาอะไรกินเองด้วยนะหมอม้าไม่มีอะไรเคลียร์ไว้นะ
อ่า
อืมนั่นแหละช่วยเหลือตัวเองตังค์หมอม้าก็ไม่มีให้นะเอาเงินไปเก็บตัวเอง
เดี๋ย ว เดี๋ยว
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าชีวิตหนึ่งวันของน้องกายโดยที่ไม่มีพ่ออินแม่แอนจะเป็นอย่างไรค่ะ
หืม ตอนนี้เวลา สิบโมงครึ่งนะครับ ซึ่งตื่นมาหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยยังไม่อาบน้ำเดี๋ยวไปอาบน้ำกันนะคะ ไม่ อ่ะตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไปดูว่าหม่าม้าออกยัง บอกว่าจะให้หนูอยู่คนเดียวทำไมยังไม่ออก
ก็อยู่ไปดิตัวใครตัวมันหมาม้าดูน้องอยู่รอป๊าป๊าลงมาพักแล้วเดี๋ยวมาจะไปอาบน้ำ อย่ามายุ่งกับฉัน อยู่ไป
แม่นะเฮีย
อุ้ยหักแล้วอ่ะ
ยังไม่หัก
แล้วมันมันดึงขาเอียงเอียงเลยอ่ะ
อ๋อมันงอ มันงอได้เฉยๆ
ไหนอ๋อ ทิ้งเลยนะเนี่ย ทิ้งกับมือเลยนะ ฮะ
อืม เนี่ยหมุนไม่ไปแล้วเนี่ย
อันนี้ ไป
ห่างเลย ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเซเว่นเนี่ยแล้วนะอ๋อจะไปซื้อบัตรเติมเกมกิน
แต่
จริงเหรอ เล่นเกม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  เล่นเกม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 ดู ซื้อข้าวกับบัตรเติมเกม
ข้าวให้เจ๊
จับหนูพี่ไอไม่ได้ตึ๊ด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 ไก่ <laughs> เดี๋ยว เราไปเซเว่นกันก่อน ก็เด็ก อีกโค้งหนึ่งก็เราก็เดินถึงตรง ตรงดินแดนเลย นี่นะ ถึงแล้ว ถึงหน้าปากซอยเซเว่นเดี๋ยวเราต้องเดินไป อีกตรง ตรงนู้นทะลุตลาดอีกนิดเดียว เห็นพี่อายาวก็เลยไม่ตัดเลยนะ เราใส่ที่คัดตรงนั้นฮะ เออมันก็ถึงปากซอยเหมือนกัน ของโบหมูปิ้ง เดี๋ยวนะขอดูราคา ว่าไง ราคามันอยู่ไหนเนี่ย อ่ะเบอร์เกอร์หมูปิ้งนี่ ยี่สิบเจ็ดอันนี้คุ้มกว่า เจ๊ชอบเจ๊ชอบเจ๊ชอบ อันนี้ แต่ไม่ต้องอบเติมแค่สองร้อยเพราะเงินเหลืออยู่ อ๋อสามสิบแปดบาทบอกยี่สิบเก้าได้เท่าไหร่นะหกสิบเจ็ดแล้วป้าเอามาสี่ร้อย คือนี่ไงเนี่ยนะก็กลับไป เจ๊ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ไหนหัวนี่แล้ว
นี่ไงค่ะ ซื้อข้าวไก่เกาหลี จ่ายตังค์ อ่ะ
ฮะ
ขนมปังสังขยาของใจจบ
ฮะ โอเค อืม
อ๋อไปละไปซื้อละ อ่าพี่ค่ะ ทำไมเราต้องรอเวฟด้วยเรามาเวฟข้างนอกเลยก็ได้ทำไมมันร้อน ใช่ปอก ทำไมตอนกลับเร็วกว่าตอนไปอ่ะ ไปถึงหมู่บ้านแล้ว ฉลาดเหลือเกินคนที่ทำแบบนั้นเอาพวงมาลัยรถมา ไม่รู้ สักพักยังไม่ออกเนี่ยนะ เหนื่อย เป็นลม ถึงแล้ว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  นี่ขนาดนานขนาด เอาจดหมาย อ่ะ ดูดิ อ่ะ ถึงบ้านแล้ว เหนื่อยมากมาก เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไว้ให้ เอาเอาเอาว่างเปล่าห้องช่างว่างเปล่าเหลือเกิน อืมสงสัยจะคงอาบน้ำเดี๋ยวเราวางข้าวเราก็ไปเลยดีกว่า ไป สายเยอะมากเลยเล่นเกมไสเตอร์ครับแต่ปัญหาคือสายไปไม่ถึง นี่คือเบื้องหลังปลั๊กเป็นดึงปลั๊กปรินเตอร์ก็คืออยู่ในห้องรับแขกโคมไฟกล้อง อะไรมากมายนี่อันนี้ได้ฟรีมาเราไปดูต่อในช่องไกสเตอร์นะครับเล่นเกม อะไรปามาจะกลับมานะ อืม ก็ นั่นแหละเราไปพักผ่อน เอองั้นก็ ดูยูทูบ ถ้าเกิดว่ามันมีปุ่ม shutdown ในนี้นะ เนี่ย มันมีแต่ปุ่ม sleep พอมอ่ะ หนูลืมอะไร ปิดแอร์ก็ร้อนเปิดแอร์ก็หนาวงั้นเปิดครึ่งตัวแล้วกัน อืมก็ เปิด ยูทูบดู ปกติพูดงั้นนะ กินไม่กิน กินโฆษณา เงินทั้งนั้นอ่ะ
ทำไม่ถึงร้อย
เน็ตเน็ตเน็ตไปเดี๋ยวนะ ปกติไม่เคยค้าง เงียบ งง
เรื่องสนุกสนานและความเฮฮา ลูกหมูที่เป็นพี่ใหญ่เป็นหมูตัวที่เกียจค้านเป็นอย่างมาก มักจะแอบไปหาที่หลับนอนตลอดเวลา ส่วนลูกหมูตัวที่สองเป็นหมูจอมตะกละ ส่วนลูกหมูตัวที่สามนั้นเป็นหมูที่ขยันขยันทำงาน
ไม่มีอะไรกินเล ย
ก็ไม่สามารถช่วยให้แม่หมูผ่อนแรงได้เลย หรือประหยัดขึ้นเลย เหตุเพราะที่ลูกหมู นั่นเอง วันหนึ่ง แม่หมูจึงพูดกับลูกหมูทั้ง ถึงเวลาที่ลูกๆจะต้องมีบ้านเป็นของ
ต้องเป็นผู้หญิงอะแบบนั้น มีหมาอยู่เลยอยากกินขนม
ของตนเอง ส่วนพี่หมูตัวโตจอมขี้เกียจ
อยากกัด
ส่วนพี่หมูสอง ตัวสร้างบ้านนั้น
ไม่รู้เลยเนี่ยใครเนี่ยจริงๆ
อืม
ตัวมาเลยพอดี
เจ้าลูกหมูรีบบินไปหาน้องกวางที่สร้างบ้านด้วย
ทำไมตอนเด็กๆหนูเป็น คาเมคาเมห้า ไม่น่าโตอ่ะจริงๆเดี๋ยวขอไปดู YouTube กันเดี๋ยวรอป้ากลับมา
จริงด้วยฮ่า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 
เป็นยังไงบ้าง
เด็กเด็กน้อยมันเจอหน้าพ่อหน้าแม่มันไม่ดีใจเลย อย่างนี้ต้องสั่งสอน อย่างนี้ต้องสั่งสอน เตะหน้าเตะหน้ามา อย่างนี้ต้องสั่งสอนเด็ก
เฮ้ยมาโดนน้อง
นะ โอ้ร้องไห้เลยเบบี้เกนโอ้เบบี้เกน sensitive ไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอ่ะอ่ะ ไปลาไปก่อนละ bye bye ดีกว่าค่ะ เขาไม่มีอะไรกัน
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย